ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยูฮูกับพบกับนิวอีกเช่นเคยนะคะ ใน AVA GAME นะคะ วันนี้นิวก็ยังอยู่ในเกม Minecraft นะคะ ก็เป็นเวอร์ชัน 1.8 นั่นเองนะคะ เป็นเวอร์ชันเก่าแล้วเนาะ โอเค วันนี้นิวก็จะมาใน episode ที่ 2 นะคะ ต่อจาก episode แรกนะคะ เป็นการเอาชีวิตรอดในคืนแรกนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในวันที่ 2 แล้วนะคะ โอเค ต่อมาเราก็จะมาทำการสร้างที่อยู่อาศัยกันนะคะ นี่นะคะ นิวได้ทำการสร้างไว้ ไปนิดนึงแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไปเริ่มสร้างตั้งแต่แรกเดี๋ยวกลัวว่าคลิปนี้มันจะยาวเกินไป โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทำหลังคาบ้านกันดีกว่า เพราะว่านิวได้ทำกำแพงไปแล้วเนาะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยว ขอต่อเติมหลังคาก่อนนะคะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวขอไปด้านนู้นก่อน อย่าล่วงนะเว้ย ถ้าล่วงแล้วเจ็บเลยนะคะ โอ้ย โอเค เอ้ย ค่อยๆนะคะ ก็ <laughs> เป็นคนที่ไม่ได้เล่นเก่งเลยนะคะ แต่แบบว่าก็อยากลองเล่นดูนะคะ อยากลองสร้างดู ตรงกันไหมเนี่ย ตรงนี้น่าจะตรง โอเค เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อน นี่ค่ะ แล้วก็ ทำหลังคานะคะ อันนี้ คือจะทำให้มันเป็นหลังคาทรงสูงๆนะคะ โอเค ก็ได้มาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ขอไปทำการต่อเติมหลังคาข้างล่างดีกว่า ขอต่อเติมตรงนี้แล้วกันนะ อันนี้เดี๋ยวขอทุบออกก่อนนะคะ ปั๊บ อันนี้เป็นบันไดสำหรับปีนขึ้นไปทำหลังคาของนิวนะคะ ทำเองนะคะ มันจะมีหลังคาแบบนี้นะคะ ที่เป็นหลังคาซี่ๆลวดๆนะคะ เราก็สามารถทำได้นะคะ แต่นิวขอเป็นอันนี้ละกัน ง่ายๆดี ไม่ยาก เราก็มาทำการปิด หลังคาของเรากัน โอ้ย ไอ้งอกนี่เกินนะคะ ไม่เกี่ยว เอาออกนะคะ แฟบ รู้สึกว่าจะใช้ไม้เปลืองมากนะคะ เพราะว่าสร้างบ้านได้บริเวณกว้างชิหายเลยนะคะ แบบว่าเป็นคนที่สร้างบ้านได้แบบ เปลืองมากอะ เนื้อที่เปลืองมากอะ นี่ค่ะ ค่อยๆตกแต่งไปนะคะ เรื่อยๆ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเกินมานะ ขอทุบออกนะคะ เกินมา ราวแถวหนึ่ง ถ้าเกิดเรียนสถาปนิกนี่คงสอบตกนะคะ <laughs> ไม่ได้มีความเก่งเลย ทำการทำลายบล็อกก่อนนะคะ เพราะว่ามันเกินมาแถวหนึ่ง โอเค เราก็จะมาเริ่มทำบ้านของเรา ทำหลังคาของเรากันนะคะ โอเค ทำลายบล็อกหมดแล้ว เราก็จะมาต่อเลย เดี๋ยวนะ อันนี้มันแปลกๆนะ มันเกินมา2อันหรือเปล่าเนี่ย เกินมา2อันแฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอทำลายอีกบล็อกหนึ่งนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าในเกม Minecraft เนี่ยก็จะเป็นเกมมันจะมีหลายโหมดนะคะ อย่าง Survival นะคะ Creative นะคะ หรือว่าโหมด Hard นะคะ ก็ อย่างที่นิวเล่นอยู่ตอนนี้เป็นโหมด Survival นะคะ เป็นโหมดที่เอาชีวิตรอดนั่นเองนะคะ เป็นการที่เราต้อง adapt เครื่องมือของเราขึ้นมาเองนะคะ ไม่มีตัวช่วยอะไรทั้งนั้นค่ะ รู้สึกว่าหลังคาจะสูงมาก ต่อเติมไปเรื่อยๆนะคะ โอ้โห เป็นคนที่แบบ ที่มันเปลืองไม้นี่เพราะว่าเนื้อที่มันกว้างนะ เกิน เกลียดตรงนี้มากเลยที่แบบว่าจิ้มแล้วมันไม่ลงบล็อกเนี่ย อ้าวเฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนมามุมนี้บ้าง แต่ แล้วหลังคาฉันจะเสร็จเมื่อไหร่ ค่อยๆทำไปนะคะ เพราะว่าไม่ใช่มืออาชีพ <laughs> เป็นมือสมัครเล่น แต่ว่าอยากเล่น <laughs> โอเค ค่อยๆทำไป แป๊บ ก็ได้มาฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาทำอีกฝั่งหนึ่ง มันจะได้ดูน้อย นี่ค่ะ ต่อเติมไปเรื่อยๆนะคะ ไม้จะพอไหมเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาทำกระจกกันนะคะ ในการทำหน้าต่าง แต่ตอนนี้ขอทำหลังคาก่อน ซึ่ง กว่าจะเสร็จนะคะ ใช้เวลานานมาก เพราะว่านิวไม่ถนัดเลยเนี่ยอยากกระแดะสร้างบ้านหลังใหญ่เป็นไงล่ะ สร้างแบบพอแบบถูไถไปก่อนก็ไม่เอา เดี๋ยว แต่ ซึ่งในเกม Minecraft นะคะ มันก็ไม่ได้มีแค่วัสดุเพียงเท่านี้นะคะ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ มันก็จะมีวัสดุที่หลากหลายมากอยู่ที่เราจะมาคราฟ เป็นอะไรนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นพื้นกระเบื้องเขาเรียกว่าอะไรพื้นที่มันมีหลากหลายสีสันค่ะ โอเค แต่ว่านิวจะเอาบ้านนิวเนี่ยให้เป็นพื้นหินนะคะ แต่ว่าเราต้องไปขุดหินขึ้นมาเพิ่มก่อนนะคะ ว่าตอนนี้หินรู้สึกว่าจะไม่พอ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงกลางๆเนี้ยนิวจะทำเป็นกระจกนะ แต่แบบว่าเดี๋ยว ขอดูก่อนว่า มันจะโอเคหรือเปล่า ให้บ้านเราเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ แสงแบบ UV เอ้ยไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าอะไร เรียกไม่ถูกอะที่มันแบบว่า นั่นแหละ เอาไว้แบบ ให้แบบใช้พลังงานแสงอาทิตย์อะ ไม่ต้องเปิดไฟให้เปลือง นะ อ้าว เฮ้ย โอเค เรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆ ไม่รีบ โอเค จะทำเป็นสองอันเดียวดีกว่า ทำเป็นอันเดียวดีกว่า เพราะว่า มันจะเปลืองกระจก นี่ค่ะ ป๊าบ ทำเป็นอันเดียวนะคะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ นี่หลังคาเราจะเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะไปทำประตูกันนะคะ แล้วก็หน้าต่างนะคะ หน้าต่างมีหูประตูมีช่องนะคะ ที่สุภาษิตโบราณว่าไว้ เกี่ยวหรือเปล่า โอเค เราก็ได้ หลังคาบ้านเรามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือไอ้ตรงกลางนี้จะเว้นไว้ทำเป็นบานกระจกนะคะ รู้สึกว่าข้างนอกจะเริ่มมืด ต่อมาเราก็มาทำประตูกันดีกว่า ประตู รู้สึกว่าจะเหลือบานเดียว เดี๋ยวขอติดไปก่อน เอ้ย ก็ผิด ประตูนี่ นิวขอทำเป็น2บานเนาะ เอาไว้ตรงไหนดี เอ้ย ไม่ใช่ละ เดี๋ยว ฉันไม่ได้ต้องการเอาประตูวางไว้แนวนี้ เดี๋ยวนะ นี่ได้ไหม นี่ได้ ก็เหลืออีกบานหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปคลายอีกบานหนึ่งก่อน ปั๊บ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 โอเคได้มาทั้งหมด3บานด้วยกันนะคะ อ่ะ ปั๊บเฮ้ยแกะ มาอยู่อะไรในบ้านฉัน โอเคตรงนี้เราก็ทำเป็นไม้นะคะ ให้มันแบบปิดช่องไป โอเคนะคะข้างบนอาจจะดูโล่งๆนะคะเดี๋ยวค่อยขึ้นไปต่อเติมแล้วกันเนาะ แต่ว่าจะเอาเป็น หินแล้วกัน หินในการประดับ มันจะได้ดูแตกต่างนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้เกินใช่ไหม อ่ะ โอเค ได้แล้วนะคะเรียบร้อย ก็ได้บ้านของเราแล้วนะคะโอ๊ยดูแปลกๆนะเดี๋ยว ข้างบนนี้ขอเติมได้ไหม เดี๋ยวค่อยมาทำบันไดขึ้นไปเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการทุบพื้นข้างล่างกันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยว episode นี้เดี๋ยวนิวขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยว episode ที่3เนี่ยเรามาทำการสร้างบ้านกันต่อดีกว่าเนาะโอเค ค่ะก็ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วเดี๋ยวนิวขอตัวไปนอนก่อนนะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเราจะมา การทำพื้นบ้านนะคะแล้วก็ทำกระจกนะคะแล้วก็การตกแต่งสวนโดยรอบนะคะว่าจะเป็นยังไงโอเคค่ะก็มาพบกันใหม่ใน episode ที่3นะคะก็ติดตามกันด้วยนะคะว่าคลิปจะออกเมื่อไหร่นะคะโอเคค่ะขอบคุณที่มาติดตามนะคะยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นิวด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ